ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับก็ฝากมาแนวทาง 100 149 149อดีตที่แล้ว013ก็ หลุดไป10หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา149ช่วงต่อกันครับ ใบนี้ครับ หน่วยบน Pimmy 01 2 3 4 6 8 7 0 1 2 3 4 6 8 7ก็ฝากมา8ตัว ต่อมาครับใบนี้ครับ แนวทางหลักร้อย เจ้า Bypupisitpu ฝากมา1ฝากมา1ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเรียวทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ คู่ตด และก็แนวทางวิ่งบนตัวเดียว ฝากมา8วิ่ง 8แล้วก็ฝากมาคู่83 8 7 8 9 8 1 8 5 8 3 8 7 8 9 8 1 8 5ต่อมาเลยเจ้านี้ สมฝากมาอีกหนึ่งแนวทางร้อย หลักร้อย 98013 98013ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหลักร้อยบน 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 ต่อมาครับใบนี้หวยเด็ดปรีชาโจ ฝากมาแนวทางหน่วยบุญ 2 3 6 9 2 3 6 9ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล เจ้านี้ครับ ซันคนขี้ตั๋ว ฝากมา แนวทางหน่วยบน 5 0 8 3 7 2 6 1 5 0 8 3 7 2 6 1 8 ตัว ต่อมาใบนี้ครับฝากมา แนวทาง หน่วยบน3ตัว 6 1 7 6 1 7 ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทางหน่วยบนอดีตที่แล้ว273ผ่าน ชมกันต่อเลย เจ้านี้ก็ ฝากมา แนวทางสุดเขมร 31 36 21 26 31 36 21 26 เป็นแนวทางของเหนือ ต่อมาเจ้านี้ เจ้าสัวฝากมาดับบนตัวเดียว ฝากมาดับ4ฝากมาดับ4 1ตัว ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยต่อมาใบนี้หวยเด็ดปรีชาโจ เต็มล่างดับคู่ล่าง ดับคู่ล่างโดยแต้ม1ก็ฝากมาดับคู่29 92 38 83 47 74 56 65ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง3ตัวตรงโต๊ด เจ้าระเด่นและก็อีก2เจ้ารวมตัว705 735 745 706 736 746 805 835 845 806 836 846 905 935 945 906 936 946ต่อมาใบนี้เลยเหนือ เจ้าเหนือก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง83 83อดีตที่แล้วก็ฝากมา9ก็ผ่าน99แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3แล้วก็ฝากมาคู่83เจ้านี้ครับแนวทางหลักร้อย6ตัว015679 015679ฝากมา6ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูลต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหลักร้อยอีกหนึ่งมุม ฝากมา1ตัวเดียว3 0 1เป็นแนวทางของวิมล อดีตที่แล้วก็ชน9และก็6ก็ผ่าน9ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็ฝากมา ชนหลักหน่วย6 1ตัว ใบนี้ก็เป็นแนวทางของวิมล ฝากมาชน6 1ตัว อดีตที่แล้วก็ชน3แนวทางใหม่นี่ก็ชน6ตัวเดียว ต่อมาเลยเจ้านี้ แนวทาง10บนโชน ฝากมาโชน134678 134678 ชน6ตัว กัน025 025ก็ขอบคุณเลยทุกแนวทางที่ แบ่งปันมา ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม